สวัสดีครับสวัสดีแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีผู้รับชมอยู่ในขณะนี้นะครับผม สวัสดีบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับวันนี้ก็เดินทางมาถึงที่ ชลบุรีหรือสวนช้างวังทองของเราแล้วตอนนี้ก็ ใบบุญก็กำลังอ้อนแม่หมวยเลยตอนนี้ไม่ได้เจอหลายวันคิดถึงแม่นะครับ แม่ก็กำลังทำความสะอาดนะครับกวาดที่อยู่ให้ใบบุญนะครับผมแล้วก็ อ่า ใบบุญก็งงแงครับงงแง นะครับดูครับบุญเป็นไงบ้างลูก ไม่เจอหลายวันเป็นไงบ้างลูกสาวพ่อ โอ้ยคิดถึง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 จังเลยโว้ย คิดถึงจังเลยโว้ยเด็กน้อยขี้ดื้อนี่โว้ย ไม่ได้เล่นกับเด็กดื้อคิดถึงจังเลยโว้ยนี่คนนี้นี่ เด็กคนนี้นี่นี่เด็กคนนี้นี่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  นี่นี่ โอ้ยมาอ้อนโอ้คิดถึงพ่อโอ้ยมาอ้อนขี้อ้อนจังคนนี้ ขี้อ้อนจังเด็กคนนี้นี่ โอ้ยดูทำตาเขาสิ โอ้มาอ้อนมาอ้อนโอ้ดูสิ พ่อจ๋าพ่อ พ่อไปไหนมาเนี่ยหนูคิดถึงพ่อจังเลย เนี่ยครับ เด็กหญิงใบบุญของเรา โอ้ยดูซะดูซะ โอ้ยดูสิ จับงวงโอ้พ่อมาเล่นกับหนูหน่อยเร็วพ่อมาเล่นกับหนูหน่อยเร็วพ่อ มาเล่นกับหนูหน่อยเร็วแม่เหมยเป็นไงบ้างแม่เหมย แม่เหมยบอกว่าโอ้ยฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อคืนนะครับฝนตกหนักนะครับ ฝนตกหนักใบบุญเล่นน้ำฝนใช่ไหมเนี่ยเอเล่นน้ำฝนใช่ไหม ใช่หนูเล่นน้ำฝนพ่อแอยิ้มเลยหนูเล่นน้ำฝนใช่ใช่ใช่ หนูแอบเล่นน้ำฝนจ้าพ่อพ่อไม่อยู่หนูก็เล่นเลยสิหนูก็ สุดยอดไปเลยสิ ลูกสาวพ่อเนี่ย ลูกสาวคนเล็กของพ่อเนี่ย พ่อมาอยู่แอบไปเล่นน้ำฝนใช่ไหมเนี่ยโอ้ยคนนี้นี่ เด็กคนนี้นี่ นะครับเด็กหญิงใบบุญของเรานะครับผม อยู่ในสภาพที่เต็มอิ่มมากกับการเล่นน้ำฝนในครั้งนี้นะครับพ่อมาอยู่นะครับได้เล่นน้ำฝนนะครับผมแอบเล่นน้ำฝนนะครับ ก็มาทางนี้ก็เป็นแม่หญิงกาลเกตนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราก็ดูแลกันเป็นอย่างดีครับ หลายๆเชือกของเราที่นี่นะครับผมนะครับ ตื่นเช้ามาก็ทำความสะอาด ที่ให้พวกเขาอยู่ก่อนนะครับผมเป็นเบื้องต้นนะครับ เพื่อจะได้ไม่ชื้นไม่แฉะนะครับผมฝนตกหนักพี่น้องนะครับ พูดตรงๆว่าตกแรงมากนะครับผมนะครับ อาหารของเราเตรียมพร้อมครับผมไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยครับ เป็นกองแบบนี้เลยนะครับผม นะครับซื้อเป็น ไล่เป็นไล่ให้ทานเลยนะครับ เนี่ยครับนินกาลเกตสาวทองของเรานะครับผม ดูครับไปแอบเล่นแม่หมวยดูครับดูครับไปแอบกอดแม่หมวย แม่หนูขอกอดหน่อยหนูขอกอดหน่อยเลยแม่เลยหนูขอกอดหน่อยแม่
อ๋อดึงผมอ๋อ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 ดึงผม
แม่ แม่หนูขอกอดหน่อย
ไปเป็นกำเลย
หนูขอกอดหน่อยแม่หนูคิดถึงแม่มากแหมขี้อ้อนจังนะ ขี้อ้อนขี้อ้อนดูสิดูตูดที่ถอยมาเลยถอยมาเลย <laughs> มีอะไรโอ้ยมีอะไรพ่อมีอะไรหนูไปกอดแม่หมวยเฉยๆพ่อไม่มีอะไรอุ้ยไปได้เส้นผมแม่หมวยมาด้วยไปแอบดึงจุกผมเขาเล่นนะเนี่ยไปแอบดึงผมเขาเล่นนะเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ย โอ้ยแม่หมวยไปอ้อนแม่หมวย เดี๋ยวพ่อไปหากล้วยให้กิน เนี่ยครับเด็กหญิงใบบุญของเราขี้อ้อนครับ ทุกคนถามถึงใบบุญครับคิดถึงใบบุญ ดูครับดูครับไปหาแม่หมวยแล้วแม่หมวยเล่นกับหนูหน่อยแม่หมวยแม่ แม่ทำอะไรแม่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 ดึงผมแล้วแม่ ดูสิ ดูสิพี่อ้อนแม่ดูสิดูสิดูสิโอ้ยอ้อนแม่หมวยอ้อนแม่หมวยแม่คิดถึงแม่จังเลยเนี่ยแม่มาอยู่หลายวันโอ้ยแม่แม่หมวยแม่หมวย
อ่าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีไป
นี่หนูอยู่นี่แม่ สวัสดีจ้าขี้อ้อนดูครับขี้อ้อน
อย่าดึงผม
ดูครับ
ทำไมชอบดึงผมนี่
ขี้อ้อน อ่าขโมยผมแล้วโอ้ยได้ผมยาว
เดี๋ยวปีเสาะเลย เดี๋ยวปีกันนอนเลย
ขโมยเส้นผมอ่ะ นี่ครับอยากเล่นกับแม่หมวยคิดถึงแม่มากขี้อ้อนครับพี่อ้อนนี้จะท่วมหัวแม่แล้ว นะครับจะท่วมหัวแม่หมวยแล้ว สำหรับเด็กหญิงใบบุญครับแม่ต้องใส่หมวกคลุมไปแล้วไม่ได้เดี๋ยวผมหายหมดบอกใบบุญเล่นไม่จุกเลยดูครับแม่แม่กอดหนูหน่อยเลยแม่กอดหนูหน่อยเลยแม่ แม่หมวยดูครับดูดูขี้อ้อนขี้อ้อนขนาดไหนครับดูครับดูขี้อ้อนดูครับดูพี่อ้อนเขาดูสิ ดูสิ ดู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 พี่อ้อนเขาดูสิดูสิโอ้ยขาดความอบอุ่นหรือเปล่าเนี่ยเด็กคนนี้เนี่ยดูสิดูสิดูสิดูไปถูไปไถเขาโอ้ยโอ้ยกอดด้ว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 ยแม่กอดด้วยแม่กอดด้วย
หอมไหมหอมไหม
หอมเลยโอ้ยดูสิความรักของใบบุญกับแม่ครับผมเนี่ยครับ เนี่ยครับ นี่มีใครอยากหอมทั้งนั้นเลยเด็กคนนี้ดูสิ โอ้ยดูสิโอ้กอดความอบอุ่นโอ้อ้อนอ้อนโอ้อ้อน
นี่บนสูงบนสูง
เนี่ยครับเรื่องอ้อนเนี่ยถนัดที่สุดนะครับ
จ้าแม่ก่อน
ไม่มีใครเกินครับเรื่องอ้อนเนี่ย นี่ครับดูครับแม่ แม่หมวยบอก แม่หมวยจ๋า
ไม่ได้นั่งฝนอยู่ฝนตก
แม่หมวยจ๋าดูครับเดินตามเลยครับเดินตามเลย แม่หมวยทำความสะอาดก็เดินตามเดินอ้อนเดินอ้อน นี่ครับดูเด็กขี้อ้อนพี่น้อง ใบบุญขี้อ้อน อะไรมีอะไรพ่อมีอะไรอย่ามาอย่ามาโวยวายกับหนูนะอย่ามาคุยกับหนูนะหนูกำลังอ้อนแม่อยู่ มีอะไรพ่อมีอะไรพ่อมีอะไรพ่อพ่อมีอะไรพ่อมีอะไรหนูอ้อนแม่หนูดีกว่าโอ้ยแม่หมวยบอกโอ้ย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 เด็กดื้อโอ้ยเด็กดื้อ สูงเกือบท่วมหัวแม่แล้วนะครับผมเนี่ยครับเรื่องที่อ้อนที่หนึ่งเลยแม่ล้างหน้าให้ยัง ล้างหน้าให้ลูกสาวหน่อยเร็วแม่หมวยว่าเอ้ยหนูขี้เกียจล้างหน้าจังเลยแม่ ดูดูดูแม่หมวยอะไรแม่ แม่หนูอยู่นี่แม่แม่จ๋าหนูอยู่นี่จ้าใบบุญอยู่นี่จ้า เดี๋ยวจะตักน้ำให้ ล้างหน้าหน่อยแม่จะล้างหน้าให้ดูครับดูครับเรื่องอ้อนที่หนึ่งครับเรื่องอ้อน แม่ก็เอาใจครับตื่นมาให้กินน้ำเลย โอ้โหเนี่ยครับ ไม่ไม่คิดถึงแม่ยังไงแม่เอาใจหนูขนาดนี้เนี่ย เนี่ยโอ้ยโอ้ยมีเสียงด้วยมีเสียงให้กินด้วย โอ้ยอร่อยไหมลูกสาว อร่อยไหมจ๊ะอร่อยไหม โอ้อร่อยอร่อยแม่อร่อย โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย อร่อยไหมหนูน้อยอร่อยไหม อร่อยมากจ้า นี่ครับพี่เกียรติล้างหน้าครับไปแล้วเดินไปแล้วไปแล้วไปแล้วพยายามจะเบี่ยงเบี่ยงเบน พยายามจะเบี่ยงเบนไม่อยากล้างหน้า พยายามจะเบี่ยงเบน
ทางนี้
มานี้ ไม่ล้างไม่ไป
มาทางนี้ลูกกินก่อนกินก่อนได้ไหมถอยลูกไปไว้ เดินไปไป
เฮ้ยเมื่อไปจับหน้าให้แม่ให้ลูกล้างหน้าก่อนเร็ว โอ้ยโอ้ย นี่ครับแม่ก็ล้างหน้าให้ มาถึงก็
ไม่มอมแมมแท้นี่หนูนี่
แม่ไม่อยู่บอมแบมครับโอ
เล่น้เล่นโคลน
ย ไปแอบเล่นโคลนดิฝนตก เนี่ยครับแม่หมวยก็ล้างหน้าให้ นี่ครับ อ้อนแม่ครับดูครับอ้อนครับโอ้แม่จ๋าแม่ แม่
อืม
เนี่ยแม่ล้างหน้าให้แล้วตอนเช้า
เอาปากด้วย
เนี่ยครับ เป็นความรักนะครับผมในครอบครัวของเราที่เลี้ยงช้างกันมาแล้วก็รักช้างนะครับผม ดูแลใจใส่เป็นอย่างดีครับเนี่ยครับ ไปบุญก็อ้อนซะเหลือเกินครับดูครับทำตาแบบเศร้าๆทำตาแบบเอออ้อนแม่เหมือนกับไม่มีพิษมีภัยคอยดูนะ
น้ำ
เอาน้ำอีกใช่ไหม เนี่ยจะไม่กอดแม่หมวยอีกแล้ว
มา ไหน
ดูครับ
อยู่ไหน
ไม่ยอมออกห่างแม่ครับช่วงนี้เหมือนกับขาดอะไรไปอย่างหนึ่งแม่ทิ้งหนูไปหลายวันนะหนูคิดถึงแม่จังเลยดูสิดูสิดูสิ
อันนี้อ่ะ
ดูสิ
มัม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 
นะครับแม่ให้มัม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 บอกอะไรอะไรพากันมองอะไรหนูเนี่ย พากันมองหนูเนี่ยมีอะไรมีอะไรสงสัยในตัวหนูเหรอหนูอ้วนหรือเปล่าหรือหนูผอมลงบอก ดูสิอุ้ย ทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยไอ้บุญ เอ็งจะไม่เหมือนช้างเข้าไปทุกวันเลยนะเอ็งเหมือนอะไรฮิปโป ไอ้บุญไอ้บุญเหมือนฮิปโปมาก ไอ้บุญเหมือนเหมือนฮิปโปมากตอนนี้ ไอ้บุญบอกหุ่นหุ่นหนูเหมือนฮิปโปแล้วพ่อบอก หนูไม่ค่อยได้กินอะไรทำไมหนูเป็นอย่างนี้ไม่รู้บอก หนูหิวจ้วยอย่างเดียวเลยพ่อหนูหิวจ้วย โอ้ยอุ้ยอุ้ยหนูหิวจ้วยดูครับอ้อนแม่หมวยครับดูครับเวลานี้อ้อนเวลาเวลาแห่งความรักครับเวลาแห่งความอ้อนแม่นะครับผมเนี่ยครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยที่มอบให้เรานะครับผม ก็วันนี้คลิปน่ารักน่ารักของใบบุญกับแม่หมวยครับที่มาถึงก็อ้อนกันเลยนะครับผม นะครับ ขาดความอบอุ่นยังไงไม่รู้บอกไปแล้วไปแล้วแม่หมวยอย่าเพิ่งไป เอาน้ำก่อนบอกสวัสดีจ้า วันนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่การติดตามรับชมใบบุญครับขอบคุณไปยังแม่ๆที่ใจดีทุกท่านนะครับ วันนี้ช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวเราเจอกันอีกนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่มอบความรักความเมตตาให้เราขอขอบคุณทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมฝากกด subscribe ให้เราด้วยนะครับชมคลิปของเราและถูกอกถูกใจ วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ Thank you very much for watching บ๊ายบายบ๊ายบายใบบุญบอกบ๊ายบาย
คุณจ้า
นะครับ ดูครับดูครับ ดูครับพี่เกียรติอาบน้ำพี่เกียรติล้างหน้าพี่เกียรติล้างหน้าวาย